สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับเจ้แดงมื้อนี้ในวันที่เศร้าเหงาเนาะในวันที่โศกที่เศร้าที่เหงาหมดกำลังใจหมดกำลังใจนะคะเป็นวันที่เศร้าที่เหงาที่พ่ายแพ้แก่โชคชะตาเศร้าเจ้าเศร้านำเพิ่นติเจ้แดงส่วนหนึ่งค่ะอีกส่วนหนึ่งเศร้าเรื่องเจ้าของโอ้ยบ่ต้องเว้าถึงมาเซียนหนองคายก่อนค่ะเรื่องเจ้าของมันหยังดอกผิดหวังอกหักเป็นโรคซึมเศร้าเป็นโรคไม่อยากเบื่อบ่อยากสู้ชีวิตไปก็บ่เสียดายตายก็บ่เสียดายเนาะเป็นหยังหมดกำลังใจเลขบ่ถูกได้รับข่าวร้ายแต่เช้าโพดเนาะมื้อเลขออกมาเลขบ่ถูกอีกโอ้ยซ้ำอกซ้ำใจบ่อยากอยู่ในโลกใบนี้แต่ว่าเขาเจ้านั่นสิเป็นจั่งใดคนที่บ่มีอยากมีกินคนที่มีหนี้มีสินเขาเจ้าสิท้อแท้คือเจ้แดงบ่เจ้แดงคือท้อแท้แท้เบื่อเกิดความเบื่อบ่สมหวังในใจที่ปรารถนาก็เบื่อเนาะบ่พอดีในชีวิต <laughs> อยู่ไปซ้ำฮอดมื้อเนาะอะไรจะทุกข์ขนาดนั้นมันเป็นความอันเครียดซึมซับเป็นความเครียดที่เศร้าเหงาใจบ่สมใจปรารถนาเครียดร่างกายก็เจ็บป่วยใจก็ป่วยเอาเขาเจ้าให้เจอศึกหนักกว่าเฮาสู้ๆบอกแต่กันสู้มื้อคืนถูกเลขลาวอยู่ค่ะถูกเลขลาวผู้ใดอยากถูกเลขลาวสร้างคมมื้อคืนบ่เข้าแต่ว่าเลขใหญ่เพิ่นบ่เข้าเนาะเข้าแต่28ลาวมื้อก็ลงคลิปไปให้แล้วไปเบิ่งในสร้างคมนั่นน่ะอันเลขลาวบ่เข้างวดที่แล้วแต่ว่าเลขใหญ่น่าสิเข้าเนาะงวดที่ผ่านมาเลขใหญ่บ่เข้าเลขลาวก็บ่เข้าแต่ว่างวดก่อนนั่น28เต็มๆเข้าทีนี้เจ้แดงได้มาจากไสได้มาจากกลุ่ม VIP เขาเจ้าค่ะท่านผู้ชมผู้ใดสิเข้ากลุ่มเจ้แดงเข้าไปเลย ขึ้น QR code ให้เนาะ QR code อยู่ข้างจอนี่เข้าไปเลยเนาะฟรีนะ ใจดีให้ฟรีมื้อนี้มื้อนั้นเข้าไปกลุ่มดอลลาร์ที่โชว์ให้ที่ผ่านมานะเป็นกลุ่มดอลลาร์เจ๊แดงก็ดูแลอยู่ในนั้นแต่ทีนี้กลุ่มนี่มีแต่เสียเงินเข้ามา3กลุ่มค่ะเสียเงินคนละ399นะได้กาแฟไปกินผู้ละห่อละห่อนะเนาะเดี๋ยวต่อไปจะจัดอีกอยู่เข้ากลุ่มฟรีเสียค่าไอ้นั่นนะค่าซื้อครีมผู้ใดสั่งซื้อครีมเข้ากลุ่มฟรีดิแต่นี่บ่ซื้อก็ได้เข้าขึ้นให้นั่นเข้าไปเลยอ่ะใจดีไปพ้อกันอยู่ในกลุ่มในหวยลาวค่ะเมื่อคืนถือหวยลาวพอมีกำลังใจนิดนึงเนาะเสียหวยไทยมาถือลาวเซียนหนองคายงวดที่แล้วก็ถือแต่หาบ่ถือค่ะสรุปว่าบ่ได้ให้เบิ่งของเก่าค่ะวิ่งบ่ถูกงวดนี้คิดว่าต้องถูกนะถูกแน่นอนมีแต่หากแล้วก็ออกตัวใดออก59ก็มีแต่หาข้างบนออก65ก็มีแต่หาค่ะเพิ่นจับให้2575จับให้75ออก65โอ้ยเดี๋ยวรอแม่สารคามถูกก็ว่าถูกบ่ถูกก็ว่าบ่ถูกแนวถูกตัวเดียวให้มา10ตัวถูกเลขวิ่งตัวเดียวโอ้ยเสียกันนักกันหนาว่าเข้าเว้ยแต่มันเสียกันคักเนาะเอาไปว่างวดนี้ค่ะเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสั่งซื้อครีมมาตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอค่ะสั่งซื้อครีมแมวเก้าชีวิตก็ทักมาค่ะแมวเก้าชีวิตทักมาเด้อค่ะเด้อไปเบิ่งตัวเลขกันได้เลยค่ะให้เบิ่งตัวเลขกันเลยค่ะคือมัวๆเด่น1กับ9ค่ะท่านผู้ชมไม่มีล่อไม่มี3ตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกหวยกับล่อแม่กัลยาเนาะค่ะเนาะโอ้ยแม่กัลยานั่นส่งมาแท้ใจจดใจจ่ออยู่ตะกี้ผู้ใหญ่ใจบุญลงละเด้อ๋อเดี๋ยวมื้อนี้ถามพ่อใหญ่ใจบุญกันนะผิดพลาดไปเบิดเนาะเดี๋ยวหาก่อนค่ะท่านผู้ชมหาก่อนเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยว ท่านผู้ชมเบิ่งเอาเลยค่ะ เบิ่งเอาเลย แคปหน้าจอไว้พร้อมเด้อค่ะ เดี๋ยว คุณกัลยาเพิ่นเฮ็ดแล้ว เพิ่นจะต้องเอามา สวัสดีค่ะ FC ถามถึงค่ะ เลขวิ่ง 5 บน 6 ล่าง เข้า 65 มาด้วยกัน เหมือนงวดที่เด่น 3 บน เด่น 7 ล่าง ออก 37 เลย ค่ะ 13 16 19 96 97 93 นี่ละกัน บ่เว้ามาก ให้ท่านผู้ชมเบิ่งเอาค่ะ ผู้ใดเข้ากลุ่มก็เข้าเด้อค่ะ เจ๊แดงอยู่ในกลุ่ม VIP เขาเจ้า ตั้งแต่นั้นเขาเจ้าก็หวงอยู่บ่ เจ้าของบ่หวงดอก แต่ว่าคนที่เข้ากลุ่มน่ะหวง คนที่อยู่ในกลุ่มน่ะหวง เสียเงินเข้าไป บ่อยากให้ปล่อยนอกกลุ่ม บ่อยากให้ปล่อยกลุ่มธรรมดา โอ้ย ห้ามบ่ให้เขาแชร์ออก มันต้องแชร์อยู่แล้วค่ะท่านผู้ชมเนาะ ปู่ดำคำหมื่น เดี๋ยวได้มาจะออกคลิปให้เด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ รออยู่นะคะ งวดผ่านมาไม่เป็นไรค่ะ งวดใหม่ขอให้มาค่ะ เว้ากับเซียนอันผู้ อยากเว้ากับพ่อใหญ่ใจบุญเนาะ เว้ากับใหญ่ใจบุญค่ะ สั่งซื้อครีมมาตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอ แมวเก้าชีวิตนะคะ ทักเข้ามาได้ค่ะ ครีมชุดหนึ่งก็ 1,300 บาทค่ะ ไนท์ครีม เดย์ครีม พร้อมสบู่นะคะ 1,300 บาท เก็บเงินปลายทางส่งฟรีค่ะ แล้วก็ 12 ออยพลัสค่ะ สองกล่อง 900 บาท ส่งฟรีค่ะ ฟรีค่าส่ง ฟรีค่ากล่อง ส่งฟรีเด้อค่ะเด้อ แล้วก็ตัวนี้ก็ส่งฟรี กระปุกเดียว 500 สองกระปุก 900 คือกัน คู่มานี่ค่ะ แพงเลยค่ะ ถ้าซื้อคู่จั่งสิได้ 900 เด้อค่ะเด้อ ซื้อหนึ่งคู่จะได้ 900 ก็เจ๊แดงขอตัวลาไปก่อนในคลิปนี้ คลิปหน้าเจอกันใหม่เนาะค่ะ คุยกับเซียนต่างๆ ก่อน แม่กัลยา ผู้ใหญ่ใจบุญ ไม่มีสามตัวนี้ไม่มีถูกหวย ถูกตลอดเห็นบ่ เออ ถูกตลอด เจ๊แดง มาล่างรับเต็มๆ รอคิว อ้าว ท่านผู้ชม 130679 มันจะมาด้วยกันไหม ถ้า 93 ไม่มา น่าจะมา 63 เด้อค่ะเด้อ น่าจะมา 63 นี่มองๆ ไว้ 1 กับ 9 นะคะ มาด้วยกันกะ 19 เลยค่ะ บ่อยครั้งที่มาด้วยกันนะคะ ฝันค่ะ เชื่อความฝัน เชื่อเลขคำนวณของเพิ่นแน่นะคะ 37 ก็ออกไปแล้ว 13 ตัดทิ้ง เหลือแต่ 16 19 96 93 ตัวมันดังงวดก่อนนี่เนาะ โอ้ย ค่ะ งวดก่อน 75 ออก 65 ในนี่บ่มี 6 ถ้ามี 6 นี่ก็คือสิเข้าเลยเนาะ 65 เนาะค่ะท่านชมว่าบ่ เจ๊แดงขอตัวลาไปก่อนเด้อค่ะ ขอให้ท่านผู้ชมโชคดี คลิปหน้าเจอกันกับ อิหยังก็ล่ะ ที่เจ๊แดงเขียนไว้นี่ คนสกุลจันทร์ เข้า 95 ค่ะท่านผู้ชม เข้า 95 โอ้ย เข้า 59 ตรงๆ เลย คนสกุลจันทร์น่ะ นะ 95 ตรงๆ เลยค่ะ เดี๋ยวจะให้เบิ่ง 95 แม่กัลยาเด้อ 59 ตรงๆ นี่ค่ะ นี่ค่ะ แม่กัลยาเนาะ เดี๋ยวคนสกุลจันทร์ หาให้ 59 ตรงๆ เลย ต้อยนำโชคก็ไม่เข้า นี่ไง หลวงตาน้ำตกเลขดับเพิ่น เลขมีที่มา คนสกุลจันทร์ นี่ไง 59 ค่ะท่านผู้ชม คนสกุลจันทร์ 59 นี่ เจ๊แดงวงไว้ซื่อ ตะกี้เพิ่นบ่ทันวงดอก จ้ารับกิน 0 กับ 8 ตรงกับพ่อใหญ่ใจบุญ <laughs> เจ๊แดงยังดันทุรังอยู่ โอ้ย คิดว่ารับกินตัวใดมาตัวนั้นนะ งวดก่อนรับกิน 7 มา 7 แหม โอ้ยเนาะ นึกว่ารับกิน 0 กับ 8 มันสิมา 08 เพิ่นบ่ฟัง ดันทุรังเนาะ 59 บ่แนมบ่เบิ่ง ก็งวดนี้เพิ่นมาแล้วเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวเจ๊แดงเอามาให้เบิ่ง อันนี้เด่นล่าง งวดนี้เพิ่นมาแตะบนค่ะ ล่างคือสิมาพร้อมกันกับอันล่างเพิ่นให้ 4 เนาะค่ะเนาะ บ่เข้า แต่บนออกล่างนี่ เดี๋ยวงวดนี้เขียนไว้แล้ว เดี๋ยวเจ๊แดงลงให้ในคลิปต่อไปเด้อค่ะเด้อ เจ๊แดงขอตัวลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ